เยอะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ดีเจป๊อปเนี่ยรู้สึกว่า อยากให้คนเนี้ยออกมาให้ประเทศไทยเห็นเยอะๆอะเพราะว่าเขาเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างแรกเลยที่รู้สึกเลยคือ
ใช่
สังเกตคนที่เรียนจบสูงๆเนี่ย
อืมอืมอืม
บางทีเขาไม่ได้ใช้สิ่งที่เขาได้เรียนมามากเท่าไหร่อ่ะแต่น้องภูเนี่ยเขาใช้เยอะมากแล้วเขาใช้เป็นประโยชน์จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบส่วนหนึ่งอยากให้เยาวชนเห็นว่าสิ่งที่เขาเรียนมันทำอะไรได้มากกว่านั้นนะมันทำอะไรได้มากกว่านั่งพิมพ์ดีดหน้าคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยค่ะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์กับโลกคนไทยไม่ได้ตัวเล็กอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ถามอีกนิดนึงในฐานะที่ไปอยู่ต่างประเทศมานานเนี่ยจะมีคนไทย
อ่าฮะถูก
เยอะมากที่คิดว่าโอ้ยนั่นมันฝรั่งสู้ฝรั่งไม่ได้หรอกเวลาเราจะจ้างอะไรมาทีเราก็จะคิดว่าต้องจ่ายฝรั่งเยอะกว่าถามน้องภูที่น้องภูอยู่ต่างประเทศมานานเนี่ยจริงๆคน
อืม
จริงๆฝรั่งเก่งกว่าคนไทยไหม
อืมถ้าเกิดเราจะนิยามความว่าเก่งเนี่ยมันก็ต้องนิยามไปหลายอย่างเนอะสมมุติว่าภูคิดว่าคำว่าเก่งหมายถึงฉลาดแล้วกัน
อืม
คำว่าฉลาดเนี่ยมันก็มีหลายอย่างไงเพราะว่าภูต้องเรียนเรื่องการทำ Test IQ ด้วยเดี๋ยวภูขอโยงมาตรงนี้ก่อนนะครับ
อือฮึ
ได้เลย
แล้วจะมาตอบคำถามภูแค่กำลังจะบอกว่าเวลาเราพูดถึงอะไรบางอย่างเนี่ยเรามักจะพูดโดยรวม
ครับ
คือเราบอกว่าเอ๊ะคนไทยเก่งหรือฉลาดกว่าฝรั่งหรือฉลาดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณป้าที่เขาขายไส้กรอกอีสานอยู่หน้าซอยอารีเนี่ยเขาเก่งเรื่องการทำไส้กรอกอีสานและการบริหารเงินภูว่าอาจจะมากกว่าภูเยอะนะฮะแล้วภูเนี่ยอาจจะมีความรู้ทางจิตวิทยามากกว่าเขาแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาฉลาดน้อยกว่าภูหรือภูฉลาดมากกว่าเขาอะไรก็แล้วแต่คือภูว่าคนเราเนี่ยนะภูไม่ค่อยพูดเลยว่าโง่หรือฉลาดหรือเก่งหรือไม่เก่งนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการมองคนเหมือนกับว่าเราไปตัดสินเขาใช่ไหมครับ
อืม อ่าอ่าเราตัดสิน
ใช่แต่ว่าเพื่อความเป็นประโยชน์บางครั้งเราต้องใช้อย่างที่พี่ป๊อปถามเนี่ยถูกแล้วเพราะ
อืม อืม
อืม
ว่าบางครั้งเราต้องใช้เราจะมานั่งคุณป้าเนี่ยจะก่ออีสานคือมันมากไปอะครับบางทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามกันตรงๆเลยว่าฝรั่งฉลาดกว่าเราไหมบอกเลยว่าเรื่องความเก่งเรื่องฉลาดเนี่ยไม่มีใครสู้ใครได้เพราะ
อืม
อืม
เราเก่งในเรื่องของเรา
ถูก
ฝรั่งเก่งในเรื่องของเราของเขาขอตัวอย่างง่ายๆขอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเราเนี่ยมักจะคนมักจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นพวกเรียนชอบเลียนแบบเคยได้ยินไหมฮะ
อืม
อืมอืมอืม
คนไทยลอกเลียนเก่งชอบไม่มีอะไรเป็นของตัวเองปิ้นป้อนอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วทราบหรือเปล่าฮะไอความไอเขาเรียกอะไรอะไหลง่ายของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไหวพริบ
อืม
ตอนที่ร5เนี่ยถูกฝรั่งเศสโทษนะครับฝรั่งเศสหรืออังกฤษตรงนี้ผมจำข้อมูลไม่ได้รู้สึกว่าเป็นประเทศยุโรปแถบหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่รัสเซียแน่ๆกำลังเข้ามาที่จะยึดดินแดนไทยเนี่ยผมจำไม่ผิดเป็นฝรั่งเศส
อ่ะ
เข้ามาเสร็จแล้วเขาบอกว่าเนี่ยอยากจะยึดดินแดนไทยอยากจะทำให้ดินแดนไทยเนี่ย civilize คือพูดง่ายๆว่ามีความเป็นพัฒนาเป็นประเทศที่พัฒนา
อืม
ร5รู้อยู่แล้วว่าจะโดนเพราะประเทศรอบข้างโดนหมดแล้ว
อืมอืม
ท่านเลยไปผูกมิตรกับรัสเซียแล้วท่านเนี่ยก็เอาวัฒนธรรมรัสเซียเนี่ยในการใส่หมวกทรงสูงใช่ไหมครับใส่ไม้เท้าอะไรเงี้ยแต่ว่ารักษาความเป็นไทยไว้คือข้างล่างเนี่ยเป็นไทยข้างบนเนี่ยเป็นฝรั่งแล้วก็
อืม อืม
อืม
มีกาดมีข้างหลังแล้วก็ถ่ายรูปซาเนี่ยถ่ายรูปกับพระเจ้าซารัสเซียเอาไปไว้ในพระราชวังจักรีนะครับเพราะว่า คนที่มาเยี่ยมประเทศไทยเนี่ยจากฝรั่งเศสอังกฤษจะได้เห็นว่าท่านเป็นเพื่อนกับซา
อือฮึ
ท่านจะได้ไม่กล้าแหยมเพราะว่าแบบโอ๊ยตายแล้วเป็นเพื่อนกับซานี่หว่าประเทศไทยรอดจากการถูก colonize รอดจากการถูกเป็นเมืองขึ้นทุกวันนี้เพราะความมีไหวพริบความเร็วของเราเนี่ยความไอ้ที่เราเรียกว่าชอบลอกเลียนเนี่ยแต่ที่จริงมันคือการรู้จักเอาตัวรอดใช่ไหมครับเลยเนี่ยเราเก่งไหมถามว่าเราเก่งนะ
อืม
อือฮึ
ภูเนี่ยส่วนตัวว่าเราเก่งกว่าฝรั่งนะในเรื่องนี้แต่ว่าในเรื่องวิอะไรเขาเรียกอะไรนะ innovation นะครับ innovation ในเรื่องของ
อืม
สิ่งประดิษฐ์
ครับอืม
เราอาจจะสู้เขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรามีอย่างอื่นที่เราเก่งครับ
แล้วคือเรามีความเป็น
อืม
unique ที่ความเป็นไทยอ่ะที่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับความเป็นไทยของเรามีความพิเศษอยู่แล้วในด้านที่ว่าเรามีไหวพริบเร็วและเราเป็นคนใช้คำว่าเอาตัวรอดมันดูน่าเกลียดนะแต่พูดว่าไม่น่าเกลียดนะ
อืม อืม
อืม
เฮ้ย
อืม
การเอาตัวรอดนี่สำคัญสุดในชีวิตเลยนะครับเราเนี่ยเป็นชาติขึ้นมาได้ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นเป็นมีอิสรภาพแล้วก็มีเพื่อมีความเป็นไทยอยู่ ก็เพราะสิ่งนั้น
อืม